สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่แวบวันนี้แม่แวบจะมาทำขาหมูตุ๋นนะคะ เครื่องปรุงของเราก็มี เครื่องไข่เครื่องพะโล้ทำพะโล้เนี่ย แล้วก็มาซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยซีอิ๊วดำ แล้วก็ ผักชีรากไอเม็ดผักชีแล้วก็เกลือ ขาหมูน้ำตาลค่ะน้ำตาลปี๊บต้องเอาน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะน้ำตาลปี๊บเครื่องปรุงของเราก็มีแค่นี้นะคะและขาหมูเราก็ต้องเอาไปทอดก่อน ทอดให้มันหอมก่อนทอดให้มันกรอบก่อนแล้วเราค่อยเอามาตุ๋นค่ะ ขาหมูของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้แม่เว็บจะไม่ทอดนะคะจะเอาไปทอดกับ เครื่อง air fry ของเขาคอยดูว่ามันจะเป็นอย่างไรคอยดูค่ะเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะทอดขาหมูก่อนนะคะ เราก็มาตำ ผักชี เม็ดผักชีตำเสร็จแล้วเราก็เอามาทุกอย่างเราเทในหม้อเลยค่ะ ซีอิ๊วดำ น้ำมัน หอย ซีอิ๊วขาว ใส่หมดเลยแล้วก็ น้ำตาลปี๊บ ทุกอย่างลงหม้อหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็รอ ขาหมูที่ทอดให้มันกรอบก่อนแล้วเอามาลงในหม้อเลยเติมน้ำแล้วก็ต้มแล้วก็ตุ๋นไปประมาณสัก2 ชั่วโมงค่ะ แต่เราต้องใช้น้ำตาลปี๊บนะมันจะหอม มันจะนุ่มมันจะทำให้เนื้อหมูมันไม่แข็งค่ะถ้าใส่น้ำตาลทรายเนื้อหมูมันจะแข็งถ้าใส่น้ำตาลปี๊บหมูจะไม่แข็งนะคะคอยดูกันนะคะว่า2 ชั่วโมงจะเป็นอย่างไรนะคะเนื้อหมูตุ๋นของแม่อาเวฟค่ะเราได้หมูแล้วค่ะเรามาลงหม้อเลยค่ะเรามาตุ๋นกันต่อเลยสัก2 ชั่วโมงนะคะ2 ชั่วโมงแล้วเรามาดูกันค่ะว่าหมูตุ๋นจะเป็นอย่างไรค่ะ ตุ๋นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขาหมูตุ๋นได้แล้วค่ะสุกแล้วค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นมา2 ชั่วโมงค่ะเนี่ยไหมคะหน้าตากินน่ากินไหมคะขาหมูตุ๋น แล้วก็เดี๋ยวค่ะ มีไข่ด้วยค่ะ โอ้โห ขาหมู ค่ะ ตุ๋น2 ชั่วโมงหลังจากเราตุ๋น2 ชั่วโมงนี้ก็ได้แล้วค่ะ มาเลยจ้ามากินด้วยกันนะคะน้ำจิ้มด้วยค่ะน้ำจิ้ม ทำเอง ขาหมูตุ๋น สูตรแม่เว็บเอาช้อนนี่แต่เดี๋ยวชิมดูก่อน เสร็จหลาย มาเลยจ้า นี่จ้ะ แกะก่อนค่ะ แกะ มันจะนุ่มไหมคะ นุ่มไหม โอ้ย นุ่มมากค่ะ โอ้ย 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 อยากให้มันนุ่มละลายในปากเลยค่ะ เว้ย <laughs> นี่ค่ะ หมูตุ๋น วันนี้เป็นผู้ดีกินช้อน <laughs> ปกติ <laughs> กินมือ <laughs> สุดยอดค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก มีไข่ด้วยค่ะ ไข่นะคะ ไข่ ไข่ เหมือนไข่พะโล้เลย แต่เราไม่ใช่ไข่พะโล้นะ แต่เป็นหมู ขาหมู เรียกขาหมูตุ๋น โอ้ย น้ำจิ้มก็อร่อย ทำเองค่ะ แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ มาเน้อ แม่เอาបងប្អូន ថ្ងៃនេះ แม่แวะបានស៊ីជើងជ្រូក ตั้งแต่มาอยู่เนเธอร์แลนด์ 3 ปีแล้ว ไม่เคยได้กินเลยแบบนี้เนี่ย ครั้งแรก คนอื่นเขาหาได้ แต่แม่แวบหาไม่ได้ วันนี้หาได้แล้ว ไข่ค่ะ กำเฮ้ย <coughs> បាយមួយឆ្នាំងទៀតហើយ น้องแม่แวบ <laughs> โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ